สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้มาทักทายพี่น้องเนาะในเช้าวันที่สามสิบอ่ะอันนี้ก็คือหมูแม่ดำเนาะมื้อนี้เพิ่นได้สี่มื้อแล้วล่ะ ส่วนอ่าหัวข้อเรื่องอ่าแม่พันธุ์สามสายกับแม่พันธุ์สองสายต่างกันบ่ใดเดี๋ยวแม่กุ้งขออ่าเบิ่งแม่ดำอีกสักวันที่ห้าเนาะเดี๋ยววันที่ห้าเดี๋ยวแม่กุ้งจะมาสรุป ว่าระหว่างแม่พันธุ์สามสายกับแม่พันธุ์สองสายนี่อ่าต่างกันยังไงเนาะแม่กุ้งขอเก็บข้อมูลกันช่วงนี้อ่าแม่พันธุ์ดำนี่ก็คือเพิ่นท้องได้ท้องที่สามแล้วเนาะแม่กุ้งก็เก็บข้อมูลมาตั้งแต่ท้องที่หนึ่งท้องที่สองอ่าจนถึงท้องที่สามสรุปก็คือท้องนี่แหละรู้ผลแล้วอ่ารู้ผลแล้ว เดี๋ยวขอเวลาดูลูกเพิ่นอีกจักห้ามื้อเนาะประมาณวันที่ห้าวันที่ห้าอ่าพฤษภาเดี๋ยวแม่กุ้งจะมาสรุปให้เบิ่งว่าโดยรวมแล้วแม่พันธุ์สามสายนี่กับแม่พันธุ์สองสายต่างกันบ่ใดผลดีผลเสียเนาะอ่าแบบใดอ่ะอันนี้ก็คือแม่สดญาติกันกินนม เอาหมูกินนมเบิดละโอ้ย <laughs> อันนี้ก็คือแม่เนาะแม่ แม่สองสาย แม่สองสายระหว่างลาดกับแฮมเชียอ่าเพิ่นจะมีดัง อ่าสองสายในที่นี้ก็คือนี่ล่ะเนาะเฮากับถ้าเกิดเฮามีเลือดร้อยเฮาสามารถเฮ็ดแบบแปลกๆได้เห็นบ่เพิ่นกินนม โดยรวมแล้วสองสายเฮาเฮาจะไปผสม เป็นดูล็อกเป็นอีหยังก็ได้เนาะอยู่ในเขตสองสายนี่ก็ก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ได้เนาะอ่าส่วนตัวนี้ก็ด่างสำหรับมือใหม่เนาะเพิ่นไปหาเอาหมูในคอกเจ้าของถ้าเป็นด่าง หรือเฮาบ่ได้รู้จักสายพันธุ์บ่ได้อ่ากำหนดสายพันธุ์ด้วยตัวเอง อาจจะเป็นหมูสามสายเนาะนะเบิ่งง่ายๆเบิ่งง่ายๆอันนี้ก็คือแม่กุ้งผสมเฮ็ดเองเนาะผสมทำเองในฟาร์มก็เลยรู้เนาะว่าอ่าเพิ่นอยู่ในสองสายอ่าถ้าเกิดสามสายนี่จะเป็นอีกแบบนึงเนาะด่างคือกัน แต่ว่าด่างเป็นสามสายเลือด อันนี้ก็คือด่างสองสายเลือดนะเห็นที่บอกเพิ่นจะเด่นไปทางรัดจะไว้เลือดแม่เพิ่นแห้งเนาะอ่าพ่อนี่แฮมเชียก็ได้นิดหน่อยอ่าเพิ่นก็เลยเป็นขาวด่าง อันนี้ลูกหมูสิบสองตัวของอ่าลูกค้าอำเภอวาวานอนวานอน น่าจะนัดนัดนัดรับกันเมื่อใดว่าแม่กุ้งพิมพ์บอกอ่าอันนี้ก็คือคลอดวันที่สิบอ่าวันที่สิบเนาะคลอดนั้นวันที่ห้าอันนี้วันที่สิบวันที่สิบก็น่าจะเป็นวันที่สิบหกสิบเจ็ดสิบหกวันที่สิบหกเนาะวันที่สิบหกก่อนเปิดเทอมอยู่ จะได้นัดรับกันกับลูกค้าทางวานอนเนาะตอนนี้ก็แม่กุ้งหัดให้กินเลี้ยล่างอ่ากล้วยก็คือเบิดแล้วก็เลยหัดให้กินอาหารเม็ดล้วนมื้อเช้านี่เพิ่นออกคอก <laughs> ดันประตู ดันประตูออก แล่นเล่นอ้อมคอกนั่นได้อ่าไล่เข้าคอก อันนี้ก็คือวันนี้วันที่อะไรสามสิบเนาะ เพิ่นก็ได้เท่าไหร่ฮะ ได้ยี่สิบมื้อนะได้ยี่สิบวัน นี่ล่ะลูกหมูยี่สิบมื้อแม่นอยู่บ่เพิ่นคลอดวันที่เพิ่นคลอดวันที่สิบอ่าสิบยี่สิบสามสิบอ่านี่คือลูกหมูยี่สิบวันเนาะมื้อนี้อัปเดตให้ลูกค้าไทยวานอนเบิ่งก่อน อันนี้ก็คือลูกหมูยี่สิบวัน เดี๋ยวให้กินนมแม่เบิ่งอีก แต่ว่าก็รู้สึกว่าเพิ่นดื้อแล้วล่ะดื้อหยังเพราะมื้อเช้านี่ออกคอกเนาะแล่นเต็มคอกหนึ่งมาฮอด อ่าลูกหมูยี่สิบวัน อันนี้จะเป็นลูกหมูสิบตัวที่เพิ่นคลอดวันที่สิบเจ็ดเนาะอ่าเมื่อวานนี้แม่กุ้งตอนให้เรียบร้อยแล้ว เพิ่นคลอดวันที่สิบเจ็ด วันนี้วันที่สามสิบก็ได้จักมื้อละได้สิบ สิบสามมื้อแต่แม่กุ้งตอนในอายุสิบสองมื้อเนาะ ตอนเมื่อวานนี่ล่ะ ของลูกค้าอ่า อุดรของลูกค้าอุดร ลูกหมู ถ้านับจากมื้อนี้ก็สิบสามมื้อเนาะ สวยๆสมบูรณ์แข็งแรง สำหรับเดือนนี้เนาะเดือน เมษายนก็คือคลอดสี่แม่ คลอดหมดแล้วเนาะสำหรับเดือนหน้าเดือนหน้าเดือนพฤษภาก็คือแม่กุ้งบ่มีหมูคลอดลูกเด้อ แม่กุ้งจะมีเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนา เดือนมิถุนาวันที่ยี่สิบสาม สำหรับผู้ใดที่ต้องการลูกหมูหรือสนใจก็ รอรออีกหนึ่งเดือนเนาะเพราะว่าเดือนหน้าแม่กุ้งไม่มีแม่กุ้งมาผสมคลอดเดือนเมษาหมดเลยเนาะทั้งสี่แม่ ในฟาร์มแม่กุ้งจะมีแม่พันธุ์น่ะไม่เยอะเนาะแม่กุ้งเอาที่ตัวเองไหวก็คือสิบ สิบสองเนาะที่เป็นแม่พันธุ์ อ่าส่วนที่เหลือก็คือ เฮายังอ่า ขุนเพิ่นอยู่ขุนเพื่อเป็นแม่พันธุ์ทดแทน นับเบิ่งก็น่าจะพร้อมผสมผสมเนาะในช่วง เดือนตุลาคมอ่าครบแปดเดือน อ่าพอถึงเวลานั้นอาจจะมีแม่พันธุ์อยู่ ในฟาร์มประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดตัวโดยประมาณเนาะแม่กุ้งจะพยายาม อ่า ทดแทนขึ้นเป็นรอบเป็นรอบเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือถ้าเกิดเฮาเอาขึ้น ในปริมาณที่เยอะ จะทำให้บริหารจัดการเฮานั่นเพิ่มขึ้นอ่าบางเทื่อบางเทื่อเนาะอ่ายกตัวอย่างเช่นก็ช่วงราคาหมู ตกต่ำอ่ากับราคาหมูเพิ่มอ่าราคาหมูขึ้นราคาหมูลง บางเทื่อก็เฮ็ดให้เฮ็ดให้เฮานั่นดูแลดูแลยากอ่า แม่กุ้งก็เลยแนะนำสำหรับมือใหม่หลายๆท่านเนาะที่จะคิดที่จะมาเลี้ยงหมูก็คือเอาที่ตัวเองไหวก่อนคือแม่กุ้งนี่ล่ะอ่าบางเทื่อเนาะอ่าผู้ใดก็เห็นว่าเออแม่กุ้งนี่อาจจะเลี้ยงหมูอยู่ตัวแล้ว เลี้ยงในปริมาณที่เยอะแล้วก็ ก็เฮ็ดให้ อ่าขายขายได้อ่าขายได้ตลอดอันนั้นก็จริงเนาะแต่ว่าจั่งใดก็เอาที่ตัวเองไหวไว้ก่อน เวลา อ่า ราคาหมูลงเราจะได้บ่เจ็บหลายเนาะเราจะได้บ่เจ็บหลาย เป็นอิหยังที่ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนได้ทันเนาะเราก็ พอไปได้อ่าพอไปได้จุนเจือครอบครัวเนาะบ่บ่บ่ต้องคิดว่า ต้อง เฮ็ดหลายเนาะเอาที่ตัวเองไหวเน้นคุณภาพ เน้นคุณภาพ อ่าหมูในฟาร์มแม่กุ้งก็จั่งซี้ล่ะ แม่กุ้งจะอัปเดตให้ดูตลอดเนาะอัปเดตให้ดูตลอดจนถึง วันส่งลูกค้าเช็คน้ำหนักชั่งชั่งน้ำหนักให้ดูเนาะแล้วก็สายพันธุ์ สายพันธุ์แม่กุ้งก็คือ อ่านี่ล่ะจะเน้นไปทางเจ็ดห้า ส่วนที่แม่กุ้งส่งออกไปจะเป็นสายขุนเนาะสายขุนสายขุนแม่กุ้งก็ ไม่ให้เกินสามสายเนาะ อ่าบางคนจะว่าสี่สายห้าสาย ก็ขายได้ อันนั้นก็จริงเนาะเป็นลูกหมูก็คือขุนได้ขายได้ล่ะแต่ว่าลูกหมูโดย โดยอ่ามวลภาพเพิ่นนี่ก็คือหมูสามสายเนาะจะเป็นอิหยังที่ดีดีสำหรับในการขุนเนาะ อ่าสำหรับผู้ใดที่ติดตามแม่กุ้งก็จะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะมาเล่าประสบการณ์อ่าให้ฟังเรื่อยๆเนาะ สำหรับมีคอมเมนต์หนึ่งที่คอมเมนต์เข้ามาถาม เรื่องอ่าหมูแม่พันธุ์เนาะหมูแม่พันธุ์หลังคลอดนี่ช่วงนี้ก็คืออากาศร้อน สามารถอาบน้ำได้บ่ตอบได้เลยว่าอาบได้เนาะอาบได้ เพิ่นก็สงสัยเพิ่น เพิ่นย้านหมูป่วยอ่า เราก็อาบ ช่วงนี่ล่ะอากาศเพิ่นร้อนเนาะไล่ระดับ จากพื้นเนาะไปหาตัว ถามว่าป่วยบ่ ถ้าเราอาบเยอะเกินไปก็จะเป็นการป่วยก็คือแบบคล้ายๆว่าในคอกมีความชื้นเยอะเกินไปก็เฮ็ดให้เพิ่นป่วยเนาะ อันนี้เราต้องไปเบิ่ง ในรอบอ่าบริเวณคอกเราว่าเราเฮ็ดให้เพิ่นชื้นอยู่บ่โดยรวมแล้วของแม่กุ้งก็คือลดให้อ่าสาม สามเวลาเช้าเที่ยงเย็นบางเทื่อนี่อากาศร้อนอีหลีก็มีสี่เนาะ อ่าให้เพิ่นพรมให้เพิ่นเย็น เพิ่นเย็นแล้วพื้นเพิ่นเริ่มแห้งอ่าก็พรมใหม่ แต่ส่วนมากถ้าเกิดหมูหมูป่วย อ่าส่วนมากนะที่ที่แม่กุ้งเห็นเนาะที่ผ่านมาก็คือคอกเพิ่นจะอับชื้นอ่าอับชื้นบ่แห้งเนาะ บ่แห้งก็คือนอน อ่าแช่ แช่ขี้แช่เยี่ยวล่ะอะเว้าง่ายง่ายเนาะจะเฮ็ดให้เพิ่นบ่บ่สบายอ่าเพิ่นบ่สบาย ถึงจะเย็นก็จริงอยู่แต่ว่า เพิ่นก็อาจจะบ่สบายได้แล้วเพราะว่าพื้นพื้นเพิ่นบ่แห้ง คลิปนี้ก็มาตอบคอมเมนต์สำหรับคอมเมนต์นี้พร้อมเนาะแล้วก็ มา อัปเดตเรื่องหมูสำหรับหมูสามสาย กับหมูสองสายต่างกันจั่งใดเดี๋ยว วันที่ห้าเนาะให้แม่กุ้งเก็บรายละเอียด อ่าวันที่ห้าเดี๋ยวแม่กุ้งจะมาทำคลิปเนาะคลิปเล่าสู่กันฟังแล้วว่าแม่พันธุ์สามสายกับแม่พันธุ์สองสายต่างกันบ่อนใดเนาะแม่กุ้งก็เฮ็ด ทดสอบทดลองมาให้พี่น้องเบิ่งอ่าเก็บรายละเอียดมาแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟังเนาะว่าความยากความง่ายต่างกันบ่อนใดสำหรับหมูสามสายแม่ดำเนาะแล้วก็หมูสองสายทั่วไป สองสายในที่นี้ก็คือสองสายแบบทั่วๆไปแล้วก็ สายเจ็ดห้าเนาะอ่ามีหมดแม่กุ้งลองทดสอบมาเบิดเนาะเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆน้องๆเนาะจะได้ เล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพเนาะอ่าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกตเรื่องหมูๆเจอกันคลิปหน้าเนาะผู้ใด อ่า อยากรู้เรื่องหยังก็คอมเมนต์เข้ามาถามใต้คลิปเนาะเดี๋ยวแม่กุ้งจะ หาคำตอบมาให้เนาะในแบบง่ายๆแบบของแม่กุ้งนี่แหละนิภาพรจันทเกตมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า